สวัสดีครับบี
สวัสดีครับพี่เนท
คำถามวันนี้เป็นคำถามที่ต้องบอกว่าบีจะต้องตอบไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> จริงๆแล้วมันคือคำถามที่เราก็ทำอยู่เหมือนกันครับวันนี้ที่อยากจะบีก็คือการแยกโปรไฟล์ใน
ครับ
Google Chrome เราทำไปทำไมครับบี
ในกรณีเนี้ยครับมองง่ายๆเลยนะครับหนึ่งเลยมันเป็นการที่จัดระเบียบของโปรไฟล์บัญชี Chrome นะครับเนื่องจากว่าสมมติว่านะครับผมยกตัวอย่างเช่นผมไม่แยก
อืม
Chrome เลยไม่แยกบุคคลเลยแล้วทีเนี้ยเรามี 10 20 บัญชีเงี้ยแล้วเข้า Chrome เดียวในกรณีที่เข้า Chrome เดียวก็ต้องมีการ logout ออกแล้วก็ login เข้าใหม่ logout ออก login เข้าใหม่ซึ่งนะครับที่เราไม่แยกเลยเนี่ยมันก็จะเสี่ยงนะครับเสี่ยงอย่างที่หนึ่งเลยก็คือเราอาจจะมีความผิดพลาดหรืออาจจะหลงบัญชีในการทำโฆษณานะครับ2อาจจะเกิดการ
อืม อืม
checkpoint เนื่องจากว่ามีการ login เข้าบ่อยมากใน Chrome หรือโปรไฟล์นั้นครับในการแยกเนี่ยผมคิดว่าเราจะเลี่ยง1เลยการโดน
อืม
checkpoint ครับพี่2กับการจัดเป็นระเบียบนะครับเพราะว่าที่เราได้ทำงานสะดวกและรวดเร็วขึ้นครับผม
ครับ อืมโอเคพูดง่ายๆว่าถ้าเรามีบัญชี Account เยอะๆเราก็ควรจะแยก Chrome ให้มันเรียบร้อยเอาไว้เพื่อการทำงานของเราที่เป็นระเบียบเนาะ
ใช่ครับใช่ครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับบีท
ครับขอบคุณครับ